ครับพี่น้องสวัสดีครับ
โอ้ย
ประเด็นก็มาเบิ่งเพิ่นแก่ไม้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เนาะ เพราะว่าก็เบิ่งคุณยายเพิ่นหลายแล้ว เพิ่นเครียดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งแนวใหม่ไปนำเนาะ มากับน้องอีคิวพี่น้อง อีคิวสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ เสียงรถอีแต๊กเพิ่นแก่ไม้เนาะพี่น้องทั้งหมด อันนี้ของน้องหญิงนี่พี่น้อง ประเด็นเลยสิพาไปเบิ่งเนาะ เข้าป่าเฮาพี่น้องมื้อนี้ ไปอีคิวย่าง
พูน
ฮะ
พูน
เข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง มากับน้องอีคิวพี่น้อง มากับอีคิว พากันมาหาเล่นป่าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แต่บ้านหลายก็หมกมุ่นเนาะพี่น้องเนาะ หาเที่ยวป่าเที่ยวดงไปตั๊วกับน้องอีคิว พาเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นตัดไม้พี่น้อง คุณยายก็ปลอบใจเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อย่าคิดหยังหลาย บอกลาวแล้วล่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยก็มาเนาะพี่น้องเนาะ บอกเพิ่นว่าเดี๋ยวแม่อ้อยก็มาดอก ให้โอกาสแม่น้อยอ้อยจักหน่อยนะ เดี๋ยวแม่อ้อยก็มาหาเฮาคือเก่าล่ะ เพราะว่าแม่อ้อยเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาดอก เพิ่นสิมาคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่เพิ่นก็คิดของเพิ่นไปนั่นแหละพี่น้อง ก็คิดของลาวไปนั่นนะ พาน้องอีคิวมาเล่นป่ามื้อนี้ อีคิวนะ ครับตัว
ครับผม ย้อย ป้า
ป้า ป้าอ้อยไส
ป้าคือหาป้าผมเด้
ไปหาป้า ไปหาป้าจังได๋ ป้าอยู่ไสก็บ่ฮู้จักแล้ว บ่รู้ว่ามันอยู่ไสหม่องใด เฮาก็บ่ฮู้จักนำเพิ่นเนาะ
ไกลพุ้น
ย่างเข้ามาก็ไกลเติบเด้พี่น้อง ย่างเข้ามาเล่นป่า เพิ่นซื้อป่านะพี่น้อง เพิ่นซื้อป่านี่นะพี่น้อง ซื้อป่า ซื้อป่าแล้วเพิ่นตัดไปขายเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่าสิได้เงินหลายปานใดเนาะ เพิ่นซื้อ 8,000 ว่าซั่นเนี่ย ถามเพิ่น แม่ตุ้นบอกว่าซื้อ 8,000 ว่าจั่งซี้ล่ะ โอ้ ระวังมื่นได้คิวเอ้ย มื่น มื่น ได้ยินเสียงรถติดแล้วพี่น้อง รถยังติดบ่ เอาปิกอัพเข้ามาบ่เนี่ย โอ้ รถปิกอัพ เอารถปิกอัพมาแก่ไม้ <coughs> โอ้ย ติดตมแล้วรถบัดนี้ ไปได้บ่ล่ะ
ตรงมาเลย
เออ โอ้ย ไปบ่ได้ดอก รถติดตมมัน ตมก็เลิกเนาะพี่น้องเนาะ สิไปได้บ่เนาะ มาคิวมา คิวมา รถเบาบ่พ่อ รถเบาบ่
รถเบาเลย
รถเบาไปบ่ได้เหรอ รถหนักสิไปได้อยู่
มาได้ไงนี่
มาว่าเบิ่งเพิ่นตัดไม้ เพิ่นตัดไม้ไว้ไสฮะ เอาไปเนี่ย โอ้ อันตรายเด้ ไปบ่ได้เด้ ต้องเอารถอีแตนมาดึง เป็นพี่น้อง ตมมัน หม่องขุ่นมันลม ถอยก็บ่ได้เห็นบ่
บ่ได้ ดีก็บ่ได้เลย
เออ ผมบ่กล้าเข้ามาเลย ถ้ารถเบานี่ไปยากเด้อ พี่น้อง ฝั่งนี้บ่ติดดอก ติดฝั่งนั้น ลองกลับต่อ ล้อตรงๆ เบิ่ง อยู่ลองเบิ่งว่าซั่น
มามื้อเช้ามันให้บ่ได้เละแบบนี้นะ
เออ นี่มันมื่นเนาะพี่น้อง บ่ได้ลมดอก มันมื่น มันมื่นแล้วมันก็ไปบ่ได้แล้วบัดนี้ คันบ่ลองเอิ้นหมู่มาซุกซอยเบิ่ง คันบ่ลองเอิ้นหมู่มาซุกซอยเบิ่ง เออ มันมื่นเนาะ ทางมันลื่น เออ สิไปได้ สิไปได้บ่เนาะ
โยกไปโยกบ่ได้
บ่ได้จั่งไปเอิ้นหมู่พี่น้อง ไป ไปย่างหาหมู่
เบิ่งเร็ว หมูเร็ว เร็ว
นี่บ่อยู่ ตาอยู่ ไปบ่ได้ดอกพี่น้อง มาแล้ว
เห็นแล้ว
สิเมือแล้วบ่ เออ ค่าแล้ว พากันเมือแล้วบ่
ไปซื้อน้ำมันให้เขา
เออ หมู่เพิ่นอยู่ไสน่ะ
นี่กินข้าวอยู่หั่น
เออ ไป ไปเบิ่งเพิ่นตัดไม้
น้องตังตื่นแล้วบ่
ฮะ
น้องตังตื่นแล้ว
อันใดก็
น้องตังตื่นแล้วบ่
บ่ได้เห็นแต่ยายได้ยัน
เออ
เดี๋ยวมาตื่น มาเที่ยวป่ามื้อนี้
มาเร็ว
มาพามาเที่ยวป่าพี่น้องมื้อนี้ มาเที่ยวป่ากับน้องอีคิวเด้อพี่น้อง
ชนพูดชน
พากันมาเล่นป่ากับน้องอีคิว
ชนเลย
ใช่ทน คือบ่เห็นคน พากันมาเที่ยวป่า คิวระวังหนามหน่อยเด้อ คิว หนาม เนี่ย หมู่เพิ่นอยู่ไสดอกพี่น้อง กินข้าวอยู่ไสบุ ว่าสิมาเพิ่งเพิ่นตัดไม้เนาะพี่น้อง มาเข้าป่าเฮามื้อนี้ ผ่อนคลายเข้าป่า อ๋อ คือบ่เห็นคนจักเทื่อ อ๋อ เห็นมอไซค์แล้ว
รถตา
รถตา โอ้ เพิ่นตัดไม้ เพิ่นตัดมาพี่เนาะ พี่น้องเนาะ ต้นน้อยๆ เพิ่นบ่เอาวะ เพิ่นตัดไม้ไปขายนะพี่น้อง ปลายมัน โอ้ แต่เสียดายเนาะ เฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังนี่ได้หมดเลยนี่ ฟืนเฮ็ดหยัง
เด้ เลยมาแล้ว
โอ้ย ปลายมันมาตัดเอาบ่ได้บ่นี่ฮะ ปลายไม้หลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นพากันพักกินข้าวบ่น่ะ
กลับมาแล้ว
โอ้ ได้หยังกินเนาะ กินข้าวอยู่ป่าคือสิแซ่บเนาะ
หาปลา
ปลายมันนี่ ตัดเอาไปเฮ็ดฟืนมันได้บ่เนี่ย ตัดไปเฮ็ดฟืนไว้แต่นึ่งข้าวนะ เนาะ
มาพี่น้องครับ มาครับผม กินข้าว
ได้อะไรกิน
มาครับ เบิ่งครับ โอ้ หลายอย่าง
โอ้ เป็นตาแซ่บแต่พุ่นน่ะ ครับ กินข้าวอยู่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้พ่อวันนะพี่น้อง โทน กินข้าว กินข้าว
ตัดไม้ครับ
โอ้ เสียดายรถเขามาได้พี่เลยเนาะ พาไอ้คิวมาตัดเอาไม้ไปเฮ็ดฟืนนั่นน่ะ ไปเป็นนึ่งข้าว
ตัดกองไว้แล้วผมเมื่อผมก็แก้ให้เลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกัน กินข้าวอยู่ป่า
กินแล้วบ่ล่ะ ตัดไว้ ใส่ลุย ใส่ เอาไปเอา
เออ ปิกอัพมาแก้วเนาะ พอได้เป็นนึ่งข้าว ปิกอัพ เอารถนั่นมาแก้ว อันรถหนึ่งก็สิได้ดึงดังได้หลายปีเนาะ ปีหนึ่งพุ้นน่ะ
พี่รถพี่
ปลายมันเต็มเลยพี่น้อง ปลายไม้พุ้น มันตัดไว้ ซุมน้อยๆ แน่ๆ นี่บ่เอาบ่ บ่ตัดเอาบ่
พอแล้ว
หาแต่ซุมตัดตัวใหญ่ๆ เออ เพิ่นเลือกเอาตัวใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไม้แดงไม้ดู่บ่มีบ่
บ่มีแล้ว มันอยู่นี้มันโคกไม้แดงไม้ดู่นะ
มันมีแต่
มีต้นหนึ่ง
มันมีแต่ไม้เนื้ออ่อนเบิดในนี่
มีแต่ไม้รวมบ่
ไม้เอาไปใช้หยังบ่ได้
พามาเล่นป่าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ พาเบิ่งชมบรรยากาศป่า กินข้าวป่า แซ่บขนาดเด้อ เออ กินกับหยังก็แซ่บเด้ กินข้าวป่า เออ ผ่อนคลายพี่น้อง คลิปนี้
โอ้ บักเผ็ดอันนี้
ลูกกำลังอ่อน
เบิดสามหมาก
เผ็ดเหรอ
หูดับเลย
เผ็ดเหรอ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บพี่น้อง กินข้าวป่า
พอลูกสาวเจ้าว่าสิมาจ้ะนี่ เจ้าบอกเมื่อคืนนี่
เออ มันสิมา
แล้วจะถามสิล่ะนี่ จะถามด้วยนี่
มื้อใดสิมาติ
มื้อใดสิมาว่าซั่น
เป็นหยัง
พ่อถามเด้อ
โดด
ดูนะ ก็เอาไปที่น้ำ
ก่อนมั่ง
ครับ คลิปนี้พ่อเด่นก็สิไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพิ่นกินข้าวซะ พ่อตาเพิ่นกินข้าว นู่นๆ จั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม